คันนี้นะครับเข้ามาติดตั้งนะครับเป็นจอ Android นะฮะรุ่น RAM สี่ ซี พี ยู แปด Core นะครับกล้องรอบคันนะครับสามารถเล่นแยกได้ สอง หน้าจอด้วยนะครับสมมติว่าจะดู Google Map ไปด้วยเปิด YouTube ไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับร้าน JSPRO นะครับ ผมอยู่ในรถ Toyota Innova Crysta คันนี้นะครับเข้ามาติดตั้งนะครับเป็นจอ Android นะฮะรุ่น RAM สี่ นะครับกับทางร้านนะฮะ ซี พี ยู แปด Core นะครับนี่แล้วก็กล้องรอบคันนะครับสำหรับรถ Toyota Innova นะครับการติดตั้งนะฮะช่างของเรานะครับจูนสวยงามมากนะครับนี่เราสามารถทัชสกรีนดูมุมแบบนี้ได้เลย จะมีไม่ว่าจะเป็นมุม ทรี ดี นะฮะมุม สอง ดี ก็มีนะครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับกล้องก็จะตามมุมภาพแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ยังสามารถบันทึกได้รอบทิศทางด้วยนะครับเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังนะฮะก็จะตัดมาเป็นกล้องถอยหลังแบบนี้เลือกมุมมองได้อีกเช่นกันกล้องถอยหลังในชัดมากเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของลิงก์พวงมาลัยเดิมของรถนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับสามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะรับสายวางสายใช้ได้ตามปกตินะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับสามารถดาวน์โหลดได้เลยจาก Play Store นะครับในส่วนของแอปที่มีลงมาให้นะฮะจะมีในส่วนตัว YouTube นะครับ Netflix นะฮะ Google Map ลูกค้าอยากได้แอปอะไรก็โหลดเพิ่มมาจาก Play Store เราลองเล่นในส่วนของตัว YouTube ให้ดูนี่นะฮะ YouTube นะครับผมเปิดขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ตัว YouTube นะครับประมวลผลไวมากนะครับ ด้วยการที่เป็น RAM สี่ นะฮะ ซี พี ยู แปด Core นะครับ การทัชสกรีนเราเล่นให้ดูกันสดๆเลยนะครับ อินเทอร์เน็ตนะฮะ ตอนนี้เราต่อจาก hotspot มือถือนะครับ สามารถใส่ซิมได้ด้วยนะครับ แล้วกดให้ดูเลยนะครับ แบบนี้ ว่าของเราประมวลผลไวมากจริงๆนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวแอป Google Map นะครับ สามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงนะครับ รัชดา จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็สามารถเล่นแยกได้สองหน้าจอด้วยนะครับ สมมติว่าจะดู Google Map ไปด้วย เปิด YouTube ไปด้วยนะครับ นี่ก็สามารถเล่นได้เลยนะฮะ แบบนี้นะครับ นี่ นี่ แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ หากใครสนใจนะฮะ สามารถติดต่อได้ที่ร้าน JSPRO นะครับ เรามีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะครับ จอ Android กล้องรอบคันนะฮะ สามารถติดได้ในรถทุกรุ่นนะครับ แล้วแต่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยใช้รถรุ่นอะไร หน้าจอเป็นแบบไหน ระบบเป็นก็สามารถสอบถามเข้ามาปรึกษากันได้นะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ